สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านและสมาชิกสืบลึกบอลสด by แดงมาเลอยู่กับผมแดงมาเลวันนี้พาไปลุยบอลยูโรทั้งหมด 3 คู่นะผมวันนี้ก็ลงทำการกันค่อนข้างหลายคู่เลยทีเดียวแต่ผมคัดมาเน้นๆให้ 3 คู่สำหรับ นักลงทุนทุกๆท่านนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดติดตามไว้ด้วยนะเพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกๆท่านนะวันนี้ผมขอไปเริ่มกันที่คู่แรกก่อนเลยนะผมอ่ะก่อนที่จะไปเริ่มคู่แรกสำหรับทางด้านของเมื่อคืนเนี่ยผมก็นำเล่นให้ด้วยในกลุ่มของผมนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบอลสดหรือว่า ตัว VIP หรือว่าบอลสเต็ปเนี่ยผมก็นำให้ทุกท่านได้รับทรัพย์กันไปเต็มๆเลยนะส่วนใครที่อยากมีกลุ่มเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะ @dmy88 นะครับผมอย่าลืมข้างหน้ามีแอดด้วยนะ ก็ฝากไว้หน่อยละกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะวันนี้ผมขอไปเริ่มที่คู่แรกก่อนเลยนะผมคู่แรกไอร์แลนด์นะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติฝรั่งเศสคู่นี้เตะกันเวลา 01:45 น.นะครับผมซึ่งไอร์แลนด์เนี่ยมี ranking อยู่ที่ 48 ของโลกส่วนทีมเยือนอย่างด้านทีมชาติฝรั่งเศสน่ะอยู่ที่ 3 ของโลกนั่นเองนะถือว่าอันดับค่อนข้างห่างกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับคู่นี้ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ไปดูฟอร์มของทั้ง 2 ทีมนี้ก่อนเลยนะเรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านไอร์แลนด์กันก่อนนะครับผม เจ้าบ้านไอร์แลนด์เนี่ยฟอร์มโดยรวมนะครับผม10 นัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 1 แพ้ 4 นะครับผม ซึ่งนัดล่าสุดเลยเป็นการเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านทีมชาติลัตเวียก็สามารถเก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองไปได้3-2นะก็ถือว่าผลงานค่อนข้างใช้ได้โดยรวมนะครับผม เรามาดูฟอร์มการเล่นในบ้านของพวกเขากันบ้างฟอร์มการเล่นในบ้านของพวก เขาเนี่ยทีมชาติไอร์แลนด์เนี่ยฟอร์มการเล่นในบ้านก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่นะ10 นัดหลังสุดนะผมก็ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 นะครับผมซึ่งอัตราการชนะเดิมพันของพวกเขา10 นัดที่ผ่านมาเนี่ย ทำกำไรให้กับสมาชิกไปได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะ10 นัดหลังสุดก็ถือว่าค่อนข้างที่จะขาดทุนนะสำหรับใครที่เลือกเล่นไปทางด้านของทีมชาติไอร์แลนด์10 นัดที่ผ่านมานะครับผมก็นะถือว่าพลาดไปเยอะพอสมควรเลยนะครับผมเราลองข้ามมาดูฝั่งทีมเยือนอย่างทีมชาติฝรั่งเศสกันบ้างทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ย10 นัดหลังสุดเนี่ยก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 7 ครั้งเสมอ 1 แพ้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็สามารถถล่มทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปได้ถึง4-0เลยทีเดียว ซึ่งฟอร์มโดยรวมของพวกเขาเนี่ยทีมชาติฝรั่งเศสถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม เรามาดูฟอร์มการเล่นในบ้านของฝรั่งเศสกันบ้างฟอร์มการเล่นในบ้านของฝรั่งเศสนะนับมาแค่ 8 นัดหลังสุดนะผมสามารถเอาชนะไปได้ถึง 3 ครั้งนะเสมอ 3 แพ้ 2 ครั้งนะผมก็ยังถือว่าไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะฟอร์มการเล่นในบ้านของเขาส่วนนัดล่าสุดเลยนะการเล่นในบ้านของเขาก็เป็นการเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติอาร์เจนตินา สกอร์รวม 90 นาทีเนี่ยไม่รวมต่อเวลาเนี่ยก็จบไปที่2-2นะ ซึ่งนัดนี้นะก็เล่นทีมไหนก็ไม่ได้ไม่เสียนะจะเล่นทีมฝรั่งเศสก็ไม่ได้ไม่เสียเล่นทีมอาร์เจนตินาก็ไม่ได้ไม่เสียนะคู่นี้นะผมไม่มีลูกต่อลูกรองนั่นเองแต่ว่านะก็ค่อนข้างน่าเสียดายเลยฝรั่งเศสก็พลาดแชมป์โลกไปก็จบไปเพียงแค่รองแชมป์เท่านั้นนะครับผมนัดนี้โดนจุดโทษกันไปเป็นทางด้านของทีมชาติอาร์เจนตินาเก็บชัยชนะไปได้นะครับผม ก็เรามาดู head to head ของทั้งทีมกันก่อนเลยนะครับผม head to head ทั้งสองทีมคู่นี้สถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมานะผม 6 นัดหลังสุดเลยเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างไอร์แลนด์เนี่ยยังไม่สามารถเก็บชัยชนะไปได้เลยนะครับผมซึ่งทำได้ดีที่สุดไปเพียงแค่เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 ครั้งด้วยกันนะซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยค่อนข้างที่จะมาเหนือกว่าพอสมควรเลยนัดล่าสุดที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านของทีมชาติฝรั่งเศสนะสามารถชนะไปได้ในบ้านของตัวเองถึง2-0เลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างดูดีพอสมควรเลยนะเรามาดูตัวผู้เล่นของคู่นี้กันบ้างนะคู่นี้นะครับทีมเจ้าบ้านอย่างไอร์แลนด์เนี่ยรายชื่อผู้เล่นตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดตขึ้นมานะครับส่วนทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยรายชื่อผู้เล่นเนี่ยก็มีหน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ มิกเดยองนะครับผมอาดาโยอุปาเมกาโนนะซูอาเมนี่นะครับผมแล้วก็ยิตมานก็ได้ลงนะนัดนี้นะครับผมมูอานี่ก็ลงนะเอ็มบัปเบ้ก็ลงนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวหลักๆนัดที่แล้วเลยที่สามารถเอาชนะของทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาได้นะผมวันนี้นะครับผมก็ดูจากตัวผู้เล่นเนี่ยทางด้านทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยไม่มีตัวเจ็บเลยนะถือว่าทีมเนี่ยมีสภาพทีมที่จะสมบูรณ์ถึง 100% เลยนะครับผมเรามาดู rate ราคาคู่นี้กันบ้างนะ rate ราคาคู่นี้อยู่ที่ทีมเยือนฝรั่งเศสต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนั่นเองนะผมซึ่งอัตรา1คูณ2เขาเนี่ยก็อยู่ที่1ต่อ6นะครับผมส่วนอัตราสูงต่ำเนี่ยอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับจากทัศนะของผมเนี่ยดูจาก rate ราคาและภาพรวมฟอร์มของทั้ง2ทีมแล้วนะฟอร์มของทีมเจ้าบ้านที่ยังไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับบวกกับฟอร์มทีมเยือนอย่างฝรั่งเศสแล้วคาดว่าฝรั่งเศสนัดนี้น่าจะเอาชนะได้ไม่ยากซึ่งฟอร์ม10นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างฝรั่งเศสถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับบวกกับฟอร์มนัดล่าสุดที่สามารถเอาชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้ถึง4-0กับความพร้อมของนักเตะที่ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆเลย แล้ว การพบกันของคู่นี้บอกได้เลยว่าเจ้าบ้านอย่างไอร์แลนด์ไม่เคยเอาชนะได้เลย6นัดหลังสุดทำได้เพียงแค่เสมอ2แพ้ไปถึง4ครั้งยังไงวันนี้ทีมเยือนอย่างฝรั่งเศสคาดว่าวันนี้จะหนักจะเต็มแน่นอนเพราะฉะนั้นแดงมาเลยขอเลือกกดให้ทีมเยือนฝรั่งเศสต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งตะข่ายรับทรัพย์กันทั่วหน้าแน่นอนนะครับผม ส่วนราคา1คูณ2เนี่ยให้กดไปที่ทีมเยือนอย่างฝรั่งเศสนะครับผมคาดว่าสกอร์นัดนี้จะจบเพียงแค่0-2หรือว่า0-3นั่นเองนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันแนวทางของทางแดงมาเลนะครับก็ประมาณนี้นะทีเด็ดของแดงมาเลนะครับมาต่อที่คู่ที่2นะครับคู่ที่2วันนี้เจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างทีมชาติยิบรอลตาร์นะคู่นี้เตะกันเวลา 01:45 เช่นกันนะครับผมซึ่งเจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์เนี่ยมีอันดับอยู่ที่6ของโลกนะส่วนทางด้านของยิบรอลตาร์เนี่ยมีอันดับอยู่ที่200ของโลกเลยทีเดียวถือว่าค่อนข้างที่จะห่างพอสมควรเลยสำหรับ ranking นะครับของคู่นี้ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มวิเคราะห์กันก่อนดีกว่านะครับคู่นี้เรามาดูฟอร์มของทั้ง2ทีมกันบ้างเรามาเริ่มที่ฟอร์มเจ้าบ้านอย่างเนเธอร์แลนด์กันก่อนนะครับ เนเธอร์แลนด์ 10 นัดหลังสุดสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 6 ครั้งเสมอ 3 แพ้ 1 นะครับส่วนนัดล่าสุดเลยเป็นการบุกไปแพ้ของทีมชาติฝรั่งเศสถึง 4-0 ถือว่านัดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะผิดหวังกันพอสมควรเลยนะครับผมแพ้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวส่วนการเล่นในบ้านของพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างดูดีใช้ได้พอสมควรนะผม 10 นัดหลังสุดสามารถชนะได้ถึง 6 ครั้งเสมอ 4 ครั้งซึ่งยังไม่แพ้ใครในบ้านเลยทางด้านของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะ ซึ่งนัดล่าสุดเลยนะฮะในบ้านก็เจอกับทีมชาติอาร์เจนตินาก็เสมอกันไปที่2-2นะครับผมตรงนี้ก็เป็นบอลโลกนั่นเองนะก็ดวลจุดโทษกันไปเนเธอร์แลนด์ก็แพ้จุดโทษไปนะครับผมนัดนี้ ส่วนอัตราการทำเงินของพวกเขาเนี่ย10 นัดหลังสุดสามารถทำเงินให้กับนักลงทุนทุกท่านเนี่ยไปได้ถึง 6 นัดเลยทีเดียว เรามาดูทางด้านของทีมเยือนอย่างยิบรอนต้ากันบ้าง ยิบรอนต้าผลงาน 10 นัดหลังสุดสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 6 ครั้งนะครับซึ่งถือว่าแพ้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวซึ่งนัดล่าสุดเลยเป็นการเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติกรีซก็แพ้ไปถึง0-3นะครับผม เรามาดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของทางด้านทีมชาติยิบรอลตากันบ้างทีมชาติยิบรอลตาฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเขาก็ถือว่าไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่นะ9 นัดหลังสุดนะครับผมเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะเสมอ 1 แพ้ไปถึง 8 นะครับผมซึ่งนัดล่าสุดเลยเป็นการบุกไปแพ้ของทางด้านทีมชาติบังกาเลียถึง5-1อัตราการทำเงินของพวกเขา 10 นัดเนี่ยก็ทำเงินไปได้เพียงแค่5 นัดเท่านั้นนะครับ เรามาดูสถิติการพบกันของทั้งคู่นี้ก่อนนะครับผมคู่นี้เนี่ยสถิติการพบกันเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นนะซึ่งนัดล่าสุดเลยเป็นทีมชาติเนเธอร์แลนด์สามารถเอาชนะไปได้ถึง6-0นะคู่นี้นะผมนัดล่าสุดก็เคยเตะกันเมื่อวันที่ 12 เดือนตุลาคมปี 2021 ซึ่งผ่านมาค่อนข้างหลายปีแล้วนะครับผม เรามาดูความพร้อมของคู่นี้กันก่อนเลยนะก็ 11 รายชื่อของทั้ง 2 ทีมก็จะมีดังนี้เรามาเริ่มกันที่ทีมเจ้าบ้านอย่างเนเธอร์แลนด์กันก่อน เนเธอร์แลนด์นะรายชื่อนะครับผมก็มีดังนี้นะผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านของชิเลเซนคนเดิมนะครับผมส่วนกองหน้า 3 ตัวนะก็จะมีของทางด้านเวนันดุมนะครับผมเทเลอร์แล้วก็ทางด้านของเมดฟิลดีเพนะวันนี้นะวูดเวคคอร์ก็ลงสำรองนะครับก็กองหลังดีกรีแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกวันนี้นะอย่างเวอร์จิลฟานไดก็ลงด้วยเช่นกันนะครับผมส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างลิฟลอนต้าวันนี้นะผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านของเดลโคเลงนะครับผมกองหน้าก็มีทางด้านของอีธานวิตโตนะเจมี่โทริล่าแล้วก็ลีคาซิโอนะครับผมก็ประมาณนี้นะหลายชื่อตัวผู้เล่นนะวันนี้นะผมตัวเจ็บก็ไม่มีกันทั้งคู่เลยนะเรทราคาคู่นี้นะเจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์เปิดมาที่ 6 ลูกนะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวส่วนเรทราคาอื่นๆเรทราคา1คูณ2หรือว่านะครับคู่ขี้นะพวกนี้ยังไม่เปิดนะหรือว่าให้ทายสกอร์ก็ยังไม่เปิดนะถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ในกลุ่มแล้วกันนะผมอัตราสูงต่ำเนี่ยอยู่ที่ 6 ลูกควบ 6 ลูกครึ่งนั่นเองนะผมก็ถือว่าค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะคู่นี้นะผมมองว่าวันนี้นะครับผมยิบรอนต้าไม่สามารถยิงได้แน่นอนนะจากเรทราคาและภาพรวมฟอร์มทั้ง2ทีมแล้วเนี่ย เจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์ถึงแม้ว่าฟอร์มโดยรวม10นัดหลังสุดของพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีซึ่ง10นัดหลังสุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นแต่ว่านัดล่าสุดทำผลงานได้ค่อนข้างแย่ซึ่งบุกไปแพ้ฝรั่งเศสถึง4-0 แสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพกองหน้าของเนเธอร์แลนด์ฟอร์มโดยรวมถือว่ายังต่ำกว่ามาตรฐานพอสมควรเลยคาดว่านัดนี้เนเธอร์แลนด์เจอกับทีมที่มี ranking 200 ของโลกแล้วเนี่ยครึ่งหลังน่าจะพักตัวผู้เล่นหลักๆแล้วส่งผู้เล่นนั่งสำรองลงมาแทนนะครับดังนั้นแดงมาเลเลยคิดว่าเจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์สามารถชนะได้แน่นอนแต่ว่าคงทำประตูได้ไม่ถึงเท่ากับเรทราคาที่ต่อมาเพราะเปิดเรทราคามาค่อนข้างสูงถึง6ลูกเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแดงมาเลเลือกกดไปที่ทีมเยือนยิบรอลตาร์นะแพ็กเกมรับต้านเนเธอร์แลนด์ยิงขาดนะผมทำกำไรให้กับสมาชิกทุกท่านได้แน่นอนคู่ที่3นะครับคู่สุดท้ายสวีเดนเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านทีมชาติอาเซอร์ไบจานซึ่งนะครับสวีเดนเนี่ยมี ranking อยู่ที่23ของโลกส่วนทีมชาติอาเซอร์ไบจานมี ranking อยู่ที่121ของโลกคู่นี้ก็เตะกันเวลา 1:45 เช่นกันนะผมบอกไว้ก่อนเลยวันนี้บอลยูโรรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายนะเตะกัน 1:45 หลายคู่เลยทีเดียวนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มวิเคราะห์กันเรามาดูฟอร์มของทั้ง2ทีมกันก่อนนะเรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างสวีเดนกันก่อนเจ้าบ้านสวีเดนเนี่ย10นัดหลังสุดชนะ4เสมอ1แพ้5นะครับผมซึ่งถือว่า ผลงานยังไม่ค่อยจะดูดีสักเท่าไหร่นะครับผมทางด้านของเจ้าบ้านสวีเดนนะ ส่วนนัดล่าสุดเลยเป็นการเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเบลเยียมเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมานี่เองนะผมตรงนี้ก็แพ้ไปถึง0-3นะซึ่งถือว่าแพ้ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยนะนัดนี้สำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างสวีเดนนะครับผมเรามาดูผลงานในบ้านของทีมเจ้าบ้านกันบ้างนะทีมเจ้าบ้าน10นัดหลังสุดเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะไปได้5ครั้งนะครับเสมอ2แพ้3นะอัตราการชนะเดิมพันของเขาเนี่ย10นัดล่าสุดเลยชนะไปเพียงแค่4ครั้งเท่านั้นนะครับผม ส่วนทีมเยือนอย่างอาเซอร์ไบจานนะครับผมวันนี้นะฟอร์ม10นัดหลังสุดของพวกเขานะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง5ครั้งเสมอ1แพ้4นะซึ่งนัดล่าสุดเลยเป็นการบุกไปเยือนของทางด้านทีมชาติออสเตรียนะก็แพ้มาถึง4-1นะผมเรามาดูผลงานนอกบ้านของทีมชาติอาเซอร์ไบจานกันก่อนนะครับผมผลงาน10นัดหลังสุดการออกไปเล่นนอกบ้านของพวกเขา สามารถเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่3ครั้งนะครับเสมอ2แพ้ถึง5ครั้งซึ่งนัดล่าสุดก็เป็นการบุกไปแพ้ออสเตรียนะครับผมถึง4-1อัตราการทำเงินของพวกเขา10ครั้งเนี่ยทำเงินไปได้5ครั้งนะก็ถือว่า ครึ่งต่อครึ่งนะครับส่วนสถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะผมก็รายชื่อตัวผู้เล่นและตัวสำรองของทั้ง2ทีมเนี่ยมีดังนี้นะครับก็นำมาแสดงบนหน้าจอให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเอามาดูเรทราคาคู่นี้กันบ้างนะครับเรทราคาคู่นี้เจ้าบ้านสวีเดนต่ออยู่ที่2ลูกนะครับเรามาดูเรทราคา1คูณ2กันบ้าง1คูณ2วันนี้เจ้าบ้านนะอยู่ที่1-11เลยนะครับซึ่งถือว่าวันนี้นะค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่ผมมองว่าวันนี้ยังไงเจ้าบ้านสวีเดนก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้แน่นอนอยู่แล้วดูจากเรทราคาและค่าน้ำต่างๆนะครับส่วนอัตราสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับผมคิดว่าวันนี้ดูจากเรทราคาภาพรวมต่างๆและฟอร์มโดยรวมของทั้ง2ทีมซึ่งเจ้าบ้านอย่างสวีเดนแม้ว่านัดล่าสุดทำผลงานได้ค่อนข้างแย่โดยแพ้เบลเยียมคาบ้านไปถึง0-3แต่มาวันนี้มาเจอกับทีมที่มีแรงกิ้งต่ำกว่าพอสมควรคาดว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปได้แน่นอนบวกกับผลงานทีมเยือนอย่างอาเซอร์ไบจานแล้วเนี่ยซึ่งบุกไปแพ้ออสเตรียถึง4-1ซึ่งออสเตรียมีอันดับโลกที่ต่ำกว่าสวีเดนเจ้าบ้านถึง11อันดับคาดว่าวันนี้สวีเดนเล่นในบ้านต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นเพื่อเรียกศรัทธาแฟนบอลและชดเชยผลงานนัดล่าสุดที่เพิ่งแพ้ย่อยยับคาบ้านมาถึงประตูต่อ3เพราะฉะนั้นวันนี้สวีเดนเปิดเกมรุกจะเต็มใส่อาเซอร์ไบจานแน่นอนแดงมาเลขอเลือกเชียร์สวีเดนเจ้าบ้านต่อ2ลูกตุงตาข่ายแจ่มบาวแน่นอนครับส่วนใครที่ไม่อยากรอ90นาทีให้กดไปที่เจ้าบ้านครึ่งแรกต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกแดงมาเลคาดการครึ่งแรก45นาทีอย่างน้อยเจ้าบ้านมีประตูแน่นอนครับผม